ของแท้ของแท้มามามา ของแท้ของแท้เลยอือ เฮียห่วยห่วยห่วยระวังเด้ออาจารย์ นั่นวะล่ะ
หนีไปจะรถหนีมา เอ้ยเกิดมาโดนหลายปีเป็นหยังแล้วเขาจังบ่มี ปี ที่ไปเขาก็มีแต่แลนนี้โอ้ยหนอ ฮักเจ้าแล้วคุณเดบ่ต้องยานอ้ายบ่มี เพียง มีแต่หัวใจสิมาไปเจ้าน้องลามีแต่ความฮักสิมาไปเจ้าคนไกลถึงหน้าตาสิคือผู้ก่อการไล่แต่ใจไอ้มันมันมาทำซ้ำ
ฝนตกตัวนี้เฮ้ยคือบอกไปหาปลามากับแก้มมา ไปหาปลามากับแก้มแม่
แมนบ่
เอาถ่ายอยู่นี่เดี๋ยวข่อยย่างไปเบิ่งมอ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 งฝนตกเนี่ยปลามันสิบืน
น้ำมันไหล
มองน้ำไหลมองเจ้าคุบปลาหมู่ว่านน่ะ ถ่ายอยู่นี่เด้อ
โอเคโอเค
เออ
เดี๋ยวหากับแก้มมาฝาก
ได้ได้
มันมีปลาขึ้นมาบอกนะ
นอกเลยนี่เดี๋ยวเอาเอาเอาไปก่อนนี่โอ้แม่นนอกก่อนเลยกินเราก่อน
ถอนถอนถอน ถอน ถอนก่อนเดี๋ยวเขาสิ
ไปหา ปูหาปลาแล้ว
แล้วก็เศร้าใครหรอก
นี่พาไปหากับแก้ม กินได้ไหม
ได้ได้
บอกเขาไปซื้อถ่ายอยู่เขาไปซื้อถ่ายอยู่
คนแล้วมึง
นี่ปากซอยนี่แหละ
กินได้ กินได้เรา
กินได้กินได้ครับ
ได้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 กินเลยกินเลยโอ้
น้ำก็ท่วมเบิดบาทเนี่ย ฮะเสร็จละลุงลุงไปทางไหนล่ะ ยืมเรือดำน้ำมาพานมันก่อนนะฮะ จะได้ใส่กับบัตรนี่นะ โอ้ตาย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  เบิ่งที่ละน้ำคุณ ลุงตัวยืมเรือดำน้ำ จะเอามาอย่างเรือดำน้ำ ใส่งานกับไร โอ้ย มันแมนบ่ฮะ ของแท้ให้ของปลอมเนาะบ่นี่ เฮ้อ ของแท้เลยตาแดงยังคืนกูวันปอบไม่ใช่สอนมาดิเว้ย เว้ยของแท้ของแท้ กูเจอของแท้แล้ว ของแท้ของแท้มามามา ของแท้ของแท้เลยอือ เฮีย พูนพูนพูนตรงไงเลยเฮีย
ไปไหนห้อง
ไปไปไป
ไปไหนห้องไป
ไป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 ดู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 เอาอาวุธ มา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  เฮ้ยเอาเลี้ยวเอาเลี้ยน้ำเลี้ยน้ำเลี้ยน้ำ
โอ้ยเดี๋ยวถามคนกูขาดว่าไรด้วยนี่
ว้าวเร็ว
ไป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 
เฮ้ยเร็วเร็วเร็วนี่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 เอาเลี้ยลงตูไปน้ำเร็ว
ไปไปไป เอาเรื่องไปเอาเรื่องไปเอาเรื่องไป
เลี้ยน้ำน้ำลงไป
เร็ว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 
ไปนะ ไป
เร็ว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 
ไป
ว้าวจะไปอะไรยังไงมันนั่งโคโมอยู่เดี๋ยวลงมาช่วยกันตีละ
โอ้ยลงมาหา ไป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 
โอ้ยโอ้ยพอพอพอบังบัง จากก็มาอย่างดอกใส่งานบ่ได้ไป ซอยน้ำท่วมก็บ่ได้มา
ไปมาท่านมูดอกเด้อบัดนี้เด้อบัดนี้ โอ้ย ไปมาท่านมูดอก ตาคอยเนี่ย
นั่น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 มึงเห็นบ่น่ะโอ้ยเหี้ยฮะ
เดี๋ยวกูไปเบิ่งกันนะตามไปกัน
แกต้อง ห่วยห่วยห่วยระวังเด้ออาจารย์ นั่นบ่ล่ะ
ว้าว มึงกล้าเห็นกูวะฮะ มึงเป็นยังไง
โอ้ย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 เอาการมามานี่
ฮะ
หนีไปจะรถหนีมา
เรียบเรียบตีนเรียบตีนแหมันเรียบตีนแหมันสิออก เรียบตีนแหไว้มันสิออก
เขาไปยังไง
คือบอกออกมา
เขาไปอยู่ยังไงฮะ
ฮะ
อยู่แล้วอยู่แล้ว
ฮะ
เสร็จกูป่ะเนี่ย
เอาขึ้นมาออกมา เอาเอาเออไปยังมาดิ
ของแท
แม่มา
้
มา เสร็จกูจังได้ป่ะบัดเนี่ย
โอ้กันโอ้กัน
ไปไปอุ้มเอาอุ้มเอาอุ้มเอา
ตุ้มมาเลยตุ้มมาเลยตั้งแขนเปียงมาเลยเออ
โอ้
ตุ้มไปตุ้มไปตุ้มไป
เอาเอาเอาการอุ้มเอา
เออปุ้มปุ้มปุ้ม
ปุ้ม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 
ไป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 โอ้ย
โอ้ ไป โอ้
ขอบคุณนะเรา
ปงลงปงลงปงลง
ของแท้
เอาเมียเลยบัดนี้ ตายตายตาย
เขาไปให้ยังกินมาเนี่ย
ฮะ
ไหนเรา
โอ้
ฮะ เขาไปให้ยังกิน
เขาเห็นยังกินเหรอเสียเขาไปปิ้งกินแล้ว
จู้แล้ว
ไม่
จูเขียวจูมัน
เอาจูเขียวแล้วเนี่ย
แต่ว่าตัวนี้เอาเอาขี่ขี่อ้อนออกได้ด้วยตัวนี้
แล้วที่นั่นเอาคนออกจากแขนคน
ฉีกแล้ว
โอ้ย
ค่อยๆออกค่อยๆออกมันจะมา
ไปเบิ่งเลย
ไหล
ข้าแขวมันของแขว
ค่อยๆออกเจ้าน่ะออกมา
ผูกไปแล้วบัดนี้ผูกพ่อไปแล้วอย่าดิ้นอย่าดิ้น
เอาแขวมาก่อน
โอเค
คนน่ะออกมาเพิ่มไปเลยกันจัง หรือแขวมา โอ้
จันวัดห่วยลืมรายงานตัว
เอา สวัสดีครับผมอาจารย์โนครับ โอ้ฝนตกเมื่อคืนในน้ำท่วมเนี่ย แฉมาจะทางไหนวะนี่จับได้ตัวนึงครับนี่ ผูกไว้แล้วนี่ล่ามไว้แล้วนี่
ของแท้
โอ้มันสะบัดครับ
เอ้ากลับสวัสดีครับผมพอกันอีกแล้ว กับเฮียตั้มหำต่ง Channel ติดตามครับเมนูหยังเดี๋ยวไปเบิ่งกัน
อ๋อล็อกคอแล้ววะนี่
ครับผม
อยู่แท้วะนี่
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปของแท้ได้เนี่ย เสร็จเสร็จ
โอ้ยยังคือเอาไปจะสิดึงไหม ดึงได้เอาอย่าอย่าดึงอย่าดึงอย่าดึง
ไปล้างมือล้างขาแม่ลูกไปจับตะเข้ โอ้อันนี้สิเป็นเครื่องในเนาะครับ
ครับ
เครื่องในสิต้ม อาจารย์ฮอดกินต้มเครื่องในแค่
นี่แล้วนะ ของแพงเราต้องกินให้หมดทุกอย่างเนาะไปสิไปย่อมถิ่มซื่อๆอืมนั่นผู้หนึ่งก็กำลังตำเครื่องตำแนวหมักแนวแก้วอยู่นั่น
ใครกำลังตำเครื่องอยู่
โอเคครับเดี๋ยวติดตามกัน
เนี่ยตำยากครับว่าเครื่องเลยแต่
คือ ลงมา ลงมาตีกันแล้ว
ครับ
<coughs> ย่างส่วนหางแล้วก็ไว้พัดพร้อมเนาะ
ผมแม่นมันหลายหมด
มันหลายมันกินบ่เบิดดอก
มันกินมาหมดมันสิเสียดายของมันสิเสีย
สองสามคนหนึ่ง
สวัสดีครับ
ของครับ นี่
อ่ะครับเดี๋ยวเบิ่งตอนกินเลยพี่น้อง
เบิ่งก็เชียงในกับพ่อแห้งแล้วนี่เต็มหม้อแล้วนี่
ต้มเครื่องในว่าซั่น
ต้องแบ่งกัน
โอ้ย ของแท้พี่น้อง นี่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 สิเป็นแดนประหารเฮา
ยอดเลยครับแม่ขึ้นเด่นประหารนะครับ
แพ้แพ้เอาดีๆ
ไหลได้ลงก่อนนะ
เอาไล่ท้องแล้ว ป๊าดสุดยอดเลยวะ
ง่ายบ่
บ่ได้บ่ได้เฮ็ดตอนเชือดให้เบิ่งเนาะพี่น้องมันเป็นการทารุณกรรมสัตว์ ย่านอาจารย์ออด <laughs>
นี่
โอ้โห
มันบ่เป็นหยังหรอกว่ามันเป็นสัตว์เศรษฐกิจ
สุดยอดเลยครับ กระป๋อมกระป๋อมใหญ่บ้านเฮา
อ่าปอบกา
เดี๋ยวก็สิล่อเบิ่ง เดี๋ยวล่อเบิ่งตอนกินดีกว่าพี่น้องเออ จังมารุ่นจังสิบ่เป็นตาเบิ่งดอกย่างเสร็จแล้วมันสิเหลืองหอมเป็นตาแซ่บ เนาะเดี๋ยวไปเบิ่งตอนกินเลยครับ
ครับนี่
พังมายังวัด โอ้ เฮาลงมาตีกันแล้วนะครับส่วนหางสิย่าง ส่วนโตมันนี่มันกินบ่เบิดหรอกครับมีสองสามคนหนึ่งย่างไปเสียดายของ ซี่โครงเนี่ย ก็น่าสิทอดกรอบหรือผัด ขานี่ก็ ย่างเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นครับ
ย่างซ้ำนี่กินบ่เบิดแล้วมันคน้มีอยู่สองสามคนเขาหนีเบิดพี่น้องอันนี้ก็สิจงไว้ผัด
โอ
บ่เฮ็ดทิ้ง เนาะต้มส้ม ส่วน
แม่นเนาะ ให้เฮ็ด
อันนี้ต้มส้มพร้อมแล้วก็เอา
แกงเฮ็ดหยัง
เอาไว้ ป่นน้ำส่วนหนึ่ง
แม่นอยู่
ส่วนหางนี่ผมสิย่างแฮมๆแล้วซดน้ำครับ เนาะ เอาตามนั่นนะพี่น้อง
เออ
อ่ะ
เฮ็ดจังได๋
เดี๋ยวตำเครื่องหมักเลยตำเครื่องเสร็จไปนะ
ตำเครื่องไป
เออ ว้าส่วนหางย่างนะพี่น้อง หอมห่วยห่วยพี่น้อง
เอ้า ทวนหมู่นี่เลยนี่
เอาก็ยังว่าทอดซี่โครงอ่อนกับไว้ปน้
โอ ย
อันนี้สิย่างแฮมๆสดน้ำ
โอ้ โอ้ย่างสดน้ำนี่นี่ อันนี้ส่วน
เออห่อนเออ
ตกใจเบิด
ตายแล้ว หาน้ำมาพริก
เขาเอิ้นย่างหยังไงจังซี่ หืม ย่างนี้ยังเนี่ย
อย่างซีน
สิ้นยัง
ซีนแคะ
โอ้สิ้นแฉะ
อืม
ป้าด
เนี่ยส่วนหางเนื้อมันหลายพี่น้องส่วนหาง
โอ้ยแม่
มันมีแต่เนื้อทั้งนั้นเลยแน่นปึ๊กไป
อันตัวเขาจับได้บ้างเว้นนี่สิ
อ่าบัดนี้เฮาย่างเสร็จแล้วครับบัดนี้เอาไปให้หมากิน
เฮ้ย
เฮ้ย เป็นบ้าติ
บ่
ย่างสุกแล้วนี่ไปให้หมากินจังไหน
ย่างได้บ่เบิดครับมีหลายอย่างนี่ มีครัว อันนี้
ผัดเผ็ด
ผัดเผ็ด
กินได้เป็นอาทิตย์มั้ง
ฮะ
นี่ต้มยำ
ต้มยำเครื่องใน
ต้มยำยัง
ฮะ
ต้มยำยัง
ต้มในก็ง่ายแฉแล้วมันไปจับได้บ้างเว้นเนี่ย
ผู้ใดสิกินน้ำเหล้าหรอปะนี่
ผมละผู้หนึงอ่ะบ่กินน้ำเจ้า
ฮะ เอ
ผม้บ่แต่ก่อนเอาผมบ่กินเด้อ
ยเอาโลด เอา
เอาไว้เพิ่นเอาไว้เพิ่นสดให้เพิ่นหูไปพี่น้องมึง
บ่กิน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 นี่ลิ
โอ้
เออเอาไว้เพิ่น
เบิ่งหัวใจแก่พี่น้อง
เซ็ตข่อยผู้เดียวเลิกกันวางสัน
มื้อนี้มันมันอาจสิบ่เด็ดปานใดเนาะมื้อนี้มันทั้งฟ้าทั้งฝนโอ้องค์
เอา
ได้ครับพี่น้อง
ประกอบหลายอย่างกันเลยแบบเฮ็ดแบบฟ้าวๆเลยครับ
เทิงมวนเทิงเมื่อย
นี่นะครับ
เออ
ขนาดขนาดรีบนะครับรอไปครึ่งวัน
เรื่องมวลเรื่องมา อ่ะโอ้ลืมสวัสดีบอสครับ
เดี๋ยว
สวัสดีครับ
ครับผม
เออ
สวัสดีครับผมกิน
สวัสดีครับ
เอา
กิน
แล้วก็
เจ้านายสวัสดีครับสวัสดีครับเอาสวัสดีพี่น้องผม
กินได้กับผมไหมนี่
ได้หมด
ปุ้ยเจบีครับผมปุ้ยเจบีเด้อ
จังได้เอา จังได้ก็จังได้แล้วก็
มา
ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักคนเลย
ขอบคุณ
เลียเลียตัว
ผู้สนับสนุนหลักนะครับนี่
อ่า
จับเจียว
เลียครับผม
ครับ กินได้ไม่ต้องกลัวอ้วนนะครับใส่เข้าไปเต็มที่เลยนะครับลงช้าลงเร็วแล้วแต่คนนะฮะลงแน่ๆ
ครับ ชอบอะไรกินได้ใช่ไหม
นี่คือ สปอนเซอร์หลักนะครับเรา
กินได้ทุกอย่างแต่ไม่ต้องกลัวอ้วน
สนับสนุนอาหารพิสดาร
คือบ่มีบางหัวหน้า
เอา
แสะเลยสามนาที
ซับ
มีผ้าพันคอไหมเนี่ยผ้าพันคอไหมเนี่ย
ชี้เขียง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 
เดี๋ยวก็ได้
เยี่ยมเยี่ยม
โอ้เนี่ย
ครับฝากไปด้วยนะครับ
นะมีมาเยี่ยม
เออไม่ได้หักไม่เยี่ยม
ผลิตภัณฑ์รีอานะครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลดน้ำหนัก
เนี่ยมันขาวอ่ะ
ได้ผลจริงนะครับ
ขาวคือไก่มา
เชื่อเรา เพราะลูกค้ารีวิวเพียบเลย
ไปไหนไปไหน ไปไหน
หอมมะนาว
สุดยอด อ่ะกินครับพี่น้องเข้ามาเนี่ย
ไปวัดฮัก
แล้วมัน เมนูอะไรนี่
ย่างแขก
ฮะ
แย่คาง
อันนี้พัด
อันนี้บ้านหางจระเข้ไหมเนี่ย
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่
หางแค่แท้ๆแล้วครับ
เดี๋ยวสามแสนซับเอาอีกนะพี่สามแสนซับ
ตอนนี้เอาอีกเลย
อันนี้
โอ้ยังงงอยู่
เซิร์ฟเซิร์ฟครับน้ำย่อยเรียกน้ำย่อยพี่น้องอืม
น้ำย่อย โอ้แค่นี้นะ
อ่ะ เดี๋ยวจะสดเบิ่งว่ามัน
โอ้
ผัดผัด
รสชาติเป็นยังไง
เราเรียกน้ำย่อยก็จะเอาน้ำซุปก้อนหนึ่ง
ไปไหนไปไหน
อืม
อืม
สุดยอด
อยากซีมเนื้อบาน
มามา
แต่ว่าหัวหัวใจเครื่องในนี่บ่เอานะ
เอาจานอดเอา
เอาเอาไปให้พี่บอย
แซ่บบ่
โอ้ย
อืม
บ้า
เอา
เรา
ยังเอายัง
แล้ว
โอ้โหรสเข้มข้นมากเลยต้องมะนาวหน่อยเจียวเจียวเจียวเด้อมะนาวหน่อยเจียวจับจั่วจั่ว
เอาบักนาวมาด้วย ก่อนก่อนก่อนเอาบักนาวมานำ
มากินนะครับพี่น้อง
ใส่ไปแล้วครับมากินด้วยกัน
ใส่แล้วก่อนนี่ไหมไหนไหมใส่นี่ไหม
บรรยากาศบ่อยนี่ปันใดมื้อนี้
ฝนตกครับถ่ายอยู่กลางฝนพอดีเลย
ผัดเผ็ด
อุตส่าห์ว่าบ่ไทยอะไรนี่
เนื้อขาว
ฝนปล่อยๆเนาะอาจารย์เนาะ
กินแบบนี้มันมันอากาศก็บ่เป็นใจฝนตกบนมือได้ลงมือเฮ็ดแล้วขาเราสิปล่อยไว้ยังไงเครื่องโต สุดท้ายก็ต้องเฮ็ด
มัน
อืม
ไว้ไว้บ่ได้ หืม
เอามืออยู่บ่
ก็จะเปียกเปียกเปียกเน่าน่ะ โอ้
ถามพี่ถามน้องเพิ่นอยากว่าถามถาม
ไม่ไม่คนนี้
มาครับ
เอฟซีเจ้า
ฝันไว้แม่ฉันได้เจ้าได้เออ
นี่ครับ นี่ก็คือเมนูพิเศษของเฮียตั้มกับ บอดใหญ่คน
กินกินก่อน
ฮะ
กินกินให้พี่น้องเบิ่งหัวใจอ่ะกินนั่ง
โอ้กินแล้ว จะได้เขาสักจาน
ยังไม่ไปเลย
อ๋อจานใครต้องมาบีบมะนาวหน่อยเดี๋ยวเลย
โอ้นี่สองไฟมันแรง
ต้มยำ
ไว้จำกันได้ยังไง
อืมจำ
ส่วนไหนมัน
พี่น้องเอ้ย อันนี้ไงตุ้ยตุ้ย
เอ้าบ่ปาดให้เพิ่นน้อง
มามา
อือหือ
มันหยาบ
ยังวะ
อย่าลืมนะครับผู้สนับสนุนหลักทาง รีอาแล้วก็ทางค่าย JB Record อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ยาลดความอ้วน กินได้ครับบ่มีอ้วน
กินลงไป
พันอาหารเสริมลดน้ำหนักเมื่อนี้
กินได้กินไปมันว่าคนมา
กำลังกระชับตอนนี้ครับ
เห็นบ่ครับผมเฮ็ดคลิปกินเสมอ
อันนี้อันนี้ไอ้กินนี่ยังเนี่ย
ถามดูเถอะบัดนี้
ว่ามันเนี่ยหยังสั่นเนาะ
เอียน
แย่คางย่างแก่
เย็นบันแต่เลยมัน
อ่าส่งส่งให้บอสส่งให้บอสอ่ะบอสเนื้อย่างบ่แม่นบ่แม่นเนื้อย่าง
คล้าย
แค่ย่างแค่ย่างมัน
ว่าไก่ก็ไม่ใช่
เนื้อขาวยัง
ตลาดไทยอะไรแค่ย่างมาจ้ะ
เบิ่งผมจะปาดให้เบิ่งพี่น้อง
มันตุ้ยๆ
ว่าว่ามันขาวแท้บ่
บ่บ่เอาเนื้อเจ้าเด้อ
แซ่บแซ่บที่ไม่
โอ้
ขาว
เอาน้ำปลาใส่เยอะหน่อย
บ่แม่นสุกรสามสั้นว่ะ
นี่ กินแบบ กินแบบ อันนี้
ทุ่งลูก
อือหือ
พี่ดูนี่อันนี้พี่อันนี้เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย โอ้โห กินเข้าไปได้หลายมีตัวซอยอยู่ รีอาช่วยคุณได้
กินมันมันไม่กลัวครับ ไอ้ตั้มกินทุกวันครับของมัน
บ่แม่นบ่แม่นปาดงอนหมู
ทำคลิปกินทุกมื้อครับ อือหือ
แซ่บพี่เล็ก
อ้าวขวน
เป็นไหนเป็นไหน
มึงบ่ถึงบ่บังห้านี่
ถึงอยู่
นี่เหรอครับเนาะ
จำมันก็จุกตุ้ยอยู่น่ะ
อืม
อันนี้หัวใจแขกครับใครบ่เคยเห็น
ผมมา
มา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 
นี่หัวใจ
เขาได้เขาได้มาเลย
มา
ไอเอฟซีจะมานั่งเนี่ยมามามา
มาเพื่อพอดีเอฟซีแม่พอดี
มานั่งกันโอ้
มาทางหลังมามานี่มานี่นี่
กินหัวใจ
เออ
นี่นี่
ตับต้น ตับต้น
อะไรพี่เต้ยเลยนี่ท่านในเพื่อนเนี่ย
เป็นไงครับเคยกินมา
ว่ามีครั้งแรก
ครั้งแรก
อันนั้นตับอันนี้แม่นแม่นแม่น
แล้วเขาไปหันไหนใกล้ๆ
ไป เจ้าเคยปลาผสมเฮียเดียว
เอาควรนะค่ะ บังไฟควรบังไฟ
ไม่เหรอ
อืม
ไปนั่งกลางเอฟซี
บังนั้นถูกต้องแล้ว
วันนี้มันหันบังกูน่ะมันเดี๋ยวไปเห็น
อ่านี่ก็ได้มา
เอามาเออเดี๋ยวซอยซอย
นี่นะโอ้ย
ที่มึงได้ โอ้
โอ้นั่งอยู่นี่ผู้ใดผู้แสบไปหาหมอ
ซื้อให้เขาหมดวันหรอก
แลนแลน อันนี้คือพันแลน
โอ้สุดยอดพี่น้อง
มื้อเช้า
เดี๋ยว
มื้อเช้า
ได้กันที
โอ้คำนี้มันสิใหญ่กว่า
มีแก้มือไหม เอาเป็นโตเลยป่ะเนี่ย
ย่างเป็นตัวเลย
คือแบบนี้มันบ่ทันหรอนะมือนี้มันบ่ทันหรอนะ
มันล่ามันล่ามันล่า
ตกเลยครับฝนตก
ฝนจะตกฝนจะทาฝนเข้าตกอ่ะโอ้ย มันก็เลยได้ซ้ำนี่ครับพี่น้อง
แสดงว่าเหมาะกับผัดมาก ผัดอร่อยมาก เคยกินเคยกินเคยซื้อที่ห้าง
แม่นดี
มันก็ไม่เท่าตรงนี้หรอกมันไม่สดเท่าตรงนี้
พัดตา
สดเลย
เนื้อหวาน อาจารย์ออดจุให้เบิ่งแล้ว
พี่น้องครับพี่น้อง
เป็นไงอาจารย์ออดเนื้อมันเป็นยังไง ที่เจ้ากินในตอนตอนเชือดอ่ะ
เสียบอีหลีเสียบอีหลีของเขา
หวานมัน
หวานมาก
ผม
ผม
สดๆจากภัตตาคารครับอาจารย์
แต่ว่ามันจะมี
จับได้ครับ
น้อยนึงเนาะ
ก็ไปกินธรรมชาติคือกันเฮากินกับ
เพราะว่ามันเป็นสัตว์กินเนื้อครับกินมันเป็นสลัดครับ
เอาเห็นนิ้วอย่าคล้องบ่ล่ะอยู่ในนี่ โมเมนต์มันกัดไปหรอ
หนึ่งสองสามสี่
บ่แม่นเอาครบอยู่มันเอาหัวฟาดเสือ ผู้ใดมึงกินแต่ต้นต้นครับเสียเรื่องหัวฟาดอาจารย์ดอดครับ ขันหางนั่นกระแมนแต่ว่าหัวนั่นของแท้เลยว่าท่านตั้งหลักครับหัว สะบัดตับเลย
กินไปยังนี่
กินแล้ว
บ่
กินจนเผ็ดอยู่
น้ำปลาแม่เอามาอย่าง กับผมบรรยากาศที่บ่ดีจังน้อยเนาะครับเพราะว่ามันก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมืดพร้อม
ฝนย่อย
ฝนตกก็เฮ็ดได้ ว่าสิเศร้าเฮ็ดกะมันได้เฮ็ดแล้วกะลงมือเฮ็ดเดี๋ยวแกะตัวใหม่ครับสามแสนซับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์น้ำด้วยครับมื้อนี้ครับพ่อสำนีก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่าลืมอย่าลืมลีอาผู้ใดอ้วนๆน่ะกินเนี่ย
ลองเบิ่งเนี่ย